สวัสดีค่ะ Travel Kids Thailand นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลศาลายาอีกแล้วนะคะ เหมือนปีที่แล้วเลย ส่วนปีนี้นะมีลานกิจกรรมด้านนอกก็คือจะเป็นบ้านลมนะคะ ให้เด็กๆเล่นคือเล่นได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้าภายในห้างเพื่อมาแลกรับส่วนลดนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะตั้งอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเฉลิมฉลองคริสต์มาสปีใหม่ด้วยธีมปิกาจูนะคะ แล้วตอนนี้ต้าหนิงก็กำลังไปเล่นบ้านลมนะคะ อยู่ไหนนะ <laughs> นี่ไง ปีนขึ้นไป เอาเป็นบันไดเดินขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะสไลเดอร์ลงมาต้าหนิง ต้าหนิงค่ะ ต้าหนิงสวัสดีก่อนลูก มาแล้วกระโปรงเปิดเลยค่ะ แล้วออกมาเร็วเดี๋ยวพี่เขาลงมาแล้วเร็ว สนุกไหมคะลูก ไม่สนใจแล้วไปอีกแล้วนะคะ เด็กเยอะมากมาก ต้าหนิงมีหลายอันนะลูกไปเล่นอันอื่นบ้างก็ได้นะคะ ไปไป ขอโทษนะคะ
ตากแดดไงคุณเดี๋ยวบอกว่าต้องมารอเย็น
อันนี้ก็จะเป็น มาในทีมอวกาศ เข้าไปแล้วนะคะไม่สนใจอะไรทางนั้น <laughs> สนุกระวังนะลูกค่อยๆเล่นกัน มาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว ขึ้นไหวไหมนะ โอ้โหไวมาอย่างไวนะคะ ไหนมาดูซิว่าฝั่งนี้เป็น อะไรเอ่ย โอ้โหจับไม่ทันเลยค่ะ <laughs> ไปอันไหนต่อไปอันไหนต่อ สนุกนะคะ <laughs> ไปอีกแล้วนะคะ ค่ะขึ้นไปเลยค่ะ คือแต่ละฐานคือใหญ่โตมากนะคะ นี่
เฮ้ยเอาขึ้นไปกินไม่ได้เดี๋ยวเพื่อน
<laughs>
ทำอะไร
ส่วนคนนี้ยังไม่ได้เล่นแต่ก็แบบ
มันจะปีนอยู่แต่ก็ไม่ให้คือแบบ
happy แล้ว อันนั้นน่ะไอผิงเล่นอันนี้ได้ ผิงมามาพาไปเล่นอันนี้ อันนี้หนูเล่นได้เนี่ย ปราสาทเนี่ย ปราสาทอันนี้เล่นได้
ก็เหมือนจะได้นะแต่เด็กเด็กโตๆมันเยอะมันจะวิ่งตกกันหมด
ใช่
ลองดูแล้วกันเธอแต่ว่าต้องถอดรองเท้านะ ได้ไหลแล้วแหละ
เนาะ อ่ะให้น้องขี่มังกรหน่อยไหม เดินเลยค่ะเล่นเลยค่ะไม่เป็นไร น้อง กีตาร์เล่นกับน้องหน่อยดิลูก
ดีนะมันอันนั้นลมมันอ่อนลงไงอยู่ก็ใหญ่
เอาเหรอ น้องผิงอันขี่มังกร น้องต้องล้มคว่ำแน่เลย พี่เยอะมากนะคะ ตอนนี้พี่ได้ลุมเข้ามาแล้ว โอ้ยแม่ก็ยังไม่อยู่แล้วลูกโอ้โห ผิงอันชอบผิงอันชอบ พี่ตาไปแล้วมั้ง สนุกไหมลูก จับไว้ดิลูกกอดไว้กอดมังกรไว้ลูก หนู ลมมันรั่วนะเนี่ย ลมมันรั่วละ ตรงนี้รั่วเนี่ย มีเสียงลม <laughs> ต้องจับมือไว้ตลอด เย้สนุกลูกสนุกอ่ะไม่เอาละอ่ะไปเล่นอย่างอื่นปะหนูนั่งนี่ก็ได้แอบตรงนี้เดี๋ยวโดนพี่เหยียบให้พี่นั่งนั่งเลยค่ะ หนูไม่อยู่นี่ดีกว่าเป็นไงดีไหมคะ สนุกไหมคะผิงอัน เย้ สนุกไหมลูก อ่ะเล่นไปเล่นไป เจ็บไหมลูก <laughs> สนุกเนาะ หาไม่ไปแล้ว